ตรงนี้ติดไฟแดงตรง เอ่อเยื้องๆหอนาฬิกา หาดใหญ่นะ ก็ประมาณบ่ายสองกว่าๆก็รถเยอะอยู่ ด้านหน้าด้านซ้ายมือจะเป็นตลาดกิมหยง โซนนี้ก็มีแยกใหญ่อยู่ เพราะนั้นรถจะติด หน่อยนะ ตรงนี้ รถ จะจอดซื้อของ บริเวณในตลาดกิมหยงนะครับ เพราะนั้นจะทำให้ช่องจราจรเนี่ยรถ เหลือน้อยลง อันนี้ ถึงไฟแดงแล้ว ตรงด้านหน้านั้นเป็นโรงแรม วี แอล Hatyai นะครับ อยู่ตรงแยกเลยแยกกิมหยงนั่นแหละ ในย่านการค้าหาดใหญ่เนี่ยเขาจะเอาสายไฟลง ข้างล่างหมดแล้วนะเพราะจะไม่ค่อยเห็น สายไฟระยงระยาง ตามเสาอีก แล้วนะครับ มันก็ดูสวยงามขึ้นเยอะ อันนี้ด้านหน้าก็จะเป็นห้างโอเดียน ห้าง เก่าแก่ของหาดใหญ่เลยนะครับ อันนี้แยกตรงแยกโอเดียน ถนนนิพัฒน์อุทิศสาม ก็ จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปที่โอเดียนเลี้ยวได้ปะ นี่ ก็จะเข้าสู่ เส้นที่เป็นถนนคนเดินอันนี้ปูด้วย ก้อน ปู พื้นนะครับเป็นหินอ่า ขับรถก็จะดู กระเทือนหน่อย อันนี้โรงแรมลีการ์เด้นนะครับลีการ์เด้นพลาซ่าโฮเทล ส่วนสูงนั่นก็จะเป็นโรงแรมเดอะรีเจนซี่ โซนนี้ส่วนใหญ่ถนนจะเป็นวันเวย์นะครับขับรถก็ระวังดูลูกศรด้วยแล้วกันดูป้ายหน่อย อันนี้ผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับต้องเข้าเลนซ้ายหน่อย